เอ่อรปภอ่ะ
ครับ
เขาจะยิงหมาตลอด
ครับ
เพราะว่าไม่ให้หมาเข้าในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วทีเนี้ยยิงมาอาจจะไปพลาดแต่ไม่ได้เจาะจงไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงบ้านเขาหรอก
ครับ
แล้วพอมาถึงเขาก็ขอโทษ
ครับ
ขอโทษแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ยิงเขายิงหมาแต่มันพลาดไปโดนแค่นั้น
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ปากทางนี่
ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ปากทางนะ
ใช่ชายสี่เนี่ยชายสี่ตรงนี้เออ
อ๋อเหรอเหรออ๋ออ่าเหรอ
อ๋อเป็นเป็นร้านร้านบะหมี่ปากทาง
อ๋อ
ใช่ปากทางนี้
อ๋อ
คือคืออาจจะยิงไม่โดนอะไรเงี้ย
เหรอ
เออยิงไป
ไหม
เออก็ก็คือเนี่ย
โดนมันก็
เนี่ย แจ็คสมมุติว่าเนี่ยหมามัน
อัดเสียงไว้ไม่ได้เอาจากภาพหรอก
ใช่ไหมเนี่ยแล้วบางทีมันยิงไปเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันยิงอะไร
อ๋ออาจจะยิงแรงไปโดนนะ
แล้ว ยิงแรงเอออาจจะยิงแรงอาจจะโดนเสาเนี่ยอาจจะโดนเสาหรือโดนเหล็กแล้วมันเข้าไป
ไม่ใช่ร้านนู้นนะนี่นะร้านชาย
อ่า
อืม
สี่นี่
โอเคโอเค
แต่แต่ร้านชัยศรีเขาออกมาประมาณสามโมงสี่โมง
โอเค เนี่ยนะ ในในคลิปลงเนี้ยนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
แค่ในคลิปนะไม่เห็นตัวจริง
อ่าโอเค
บางประกง
โอเคไม่เป็นไร
ให้มาแทนด่วนเลยเฉยๆ เขาก็ไม่ได้แกล้งผมอะไรเลยแต่ว่าผม
อ่า
พอมารับกะเขาก็บอกว่า จะรีบกลับแค่นั้นเองเขาไม่ไม่ได้บอกอะไรเลย
อืม เขาเขาไม่รอยฟกช้ำอะไรไหมฮะ
เอ๊ะผมก็ไม่ได้สังเกตนะผมก็มองดูเหมือนกับปกติอยู่
ครับ แต่เราเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ถ้าถามเขาอาจจะพูดแต่ว่า
อืม
ผมไม่ไม่มีเบาะแสอะไรผมก็เลยไม่ได้ถามคุยในเรื่องงานว่ากดตรงนี้ออกที่ออกเขาก็รีบกลับเลย
อืม อืมรีบกลับไปเลยเขาไม่ได้พูดอะไรนะ
ครับ ไม่พูดอะไร
มันก็ได้ยินอยู่ครับ
เขาพอจับใจความได้ไหมว่าทะเลาะเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
แล้วมีเสียงปืนไหม
ก็มีอยู่ครับ
ได้ยินกี่นัดครับ
มันตอนที่เราได้ยินมัน ตอนที่เราตื่นมามันได้ยินแค่สามมัน
สามนัดนะ
ครับผม
อ๋อแล้วรู้ไหมว่าข้างนอกเขาทะเลาะกัน
ไม่รู้ครับเรา
อ่า
ไม่ไม่กล้าออกมาเลย
ไม่กล้าออกมานะโอเค